ยังเววาวาเว อยู่คนเดียวมันจำเจ Oh girl just want you better ยังโสดโปรดจีบได้ไหมยอมเหงาจนตาลายความรักไม่ตกถึงใจนานละเพ้อจนใจสั่นโดนแย่ไอทีฟูฟูก็
ข้างไหนข้างขวา
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
ของเขาแรงจริง
ไม่ธรรมดา
รักกันนะ
คุณจะบ้าเหรอ
อ่ะ โอเคนะครับ
กรรมการกรรมการ
อ่อนอ่อนให้ผมหน่อยนะพี่
นับหนึ่งถึงพันนะครับผม
จะบ้าเหรอคุณ
ไม่ต้องงานแล้ววันนี้
เอาครับสามพร้อมครับเริ่มไปเลย
หนึ่งสองสามโอ้แข็งอะโอ้แข็งมาก ขออีกรอบนะ
ได้ได้
เฮ้ยใจเย็นๆคือรายการ
หนึ่งเดี๋ยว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 ผมนับเองหนึ่งสองสาม
แข็งมากอะ
เก็บคะแนนก็จะตามดูแลอย่างเงียบกันทุกวัน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงอ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เป็นภาษาไทยแบบฟังง่ายๆนะครับผมตอนแรก pan เหมือนดูถูกน้องจะแรงเยอะๆเหรอหนึ่งสองสามปั๊บ
ปั๊บเลย
พอตาที่สองปุ๊บเอาจริงไรไงโถกตายไม่ได้แพ้เด็กไม่ได้
เมื่อกี้ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกน้องแข็งแรง
แข็งแรง
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้กินตอนท้ายแอบยอมใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆว่าตะกี้อยู่ดีมันเส้นพลิกอะครับ
เออให้น้องเขาไปเขาเป็นเจน
น้องแข็งแรง
อายไหม
อายครับผมไป
เหงาจนตาลายความรักไม่ตกถึงใจ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง